โอเคครับผมวันนี้ก็ เราก็ไม่ได้มาสุ่มห้องร้องเพลงนะ แต่เราจะมา เรียกว่าเชิญเพื่อนนะครับผมนะเพื่อนเก่าในสมัยเรียนนะครับผมสมัยเรียนนะฮะตั้งแต่เรายังเป็นเด็กกระโปรงอยู่ยังไม่ดังฮะตอนนี้ก็ยังไม่ดังใช่ฮะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเชิญเพื่อนนะฮะเราจะเอาเพื่อนมามาจี้บีบครับจี้บีบครับจีบนั่นเองนะฮะทุกคน <laughs> จี้บีบอะไรล่ะเฮ้ย
ได้ยินเสียงกุญแจดังบ้งลัง
จีบนะครับผมเราจะเอาเพื่อนมาจีบนะฮะไม่รู้ว่ามันจะเคิร์มกับเราหรือเปล่านะหรือจะหรือจะโดนด่านะ <coughs>
ดังบ้งลัง
ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลหมิว
เออได้ยินได้ยินดิ
ได้เล่นเกมไหมเดี๋ยวเนี้ย
ฮะ
ได้เล่นเกมไหมเดี๋ยวเนี้ย
เล่น
ทำอะไรอยู่ไม่ได้เรียนเหรอ
เฮ้ยวันนี้วันเสาร์
ไม่มีเรียนออนไลน์อย่างนี้เหรอ
ไม่เรียนเขาเรียนจันทร์ถึงศุกร์ดิ
ไม่ไม่เจอกันนานจำจำชื่อเราได้ปะเนี่ย
ชื่ออะไรวะ
เนม เป็นไงนี่เรียนอยู่ไหนเนี่ยเรียนอยู่ไหนตอนเนี้ย
เรียนอยู่บ้าน
อ๋ออยู่บ้านเหรอ
อืม
เล่นเกมปะเนี่ยหรือยังไงเล่นด้วยไหมหรือว่ายังไงไม่เล่น
ได้ได้หมด
เฮ้ยเอาว่ะแต่งตัวแบบ
เก๋ๆนะ
เปย์หน่อย
ไม่ เนมสิต้องเปย์เราอ่ะ
ไม่มีไม่เพชรมีเพชรอยู่ร้อยเดียว
นี่ เอาเอาเหมือนเดิม
ไม่มีฟงมีแฟนเหรอ
โสดค่ะ
ไม่เจอกันนานนี่บอกว่าไม่มีแฟนนี่จีบได้ปะเนี่ย
เอ้ย
เออนี่คือยังไงมีโอกาสจีบได้เหรอ
ดังบ้งลัง
อ้าวเงียบแล้วเรานะ
<laughs>
<laughs> เอาจริงจังนะเนี่ย
ถามตัวเองไหมตัวเองมีแฟนอ่ะ
แฟนในไหน
ก็เห็นทำคลิปทำอะไรกับแฟนไม่ใช่หรอ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเนี่ย ก็แบบ
ก็แบบ ได้ยินเสียงกุญแจดังบ้งลังเสียงกุญแจดัง
จะนอนตอนไหนเนี่ยเนี่ยตีสี่แล้วเนี่ย
เออ เช้าไม่เช้าไม่นอน
ไม่เช้าไม่นอนด้วย ไม่ใช่รอนอนพร้อมเราเหรอ มิวฮัลโหลฮัลโหลมิว
ฮัลโหล
ตั้งแต่เราเจอมิวนี่คือแบบเราจากเราแต่ก่อนอ้วนๆใช่ไหมเราผอมไหมนะไหมเอานี่พูดจริงเนี่ยเชื่อไหม
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะยังไงวะ
อยากรู้เหรอ
อืม
ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อ อยู่แล้ว ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนอยู่น่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ หยุดน่ารักได้ไหม
พอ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 เลิก
เลิกอะไร
<laughs>
จีบไม่ได้เหรอ จีบไม่ได้แต่ทำไมส่งหัวใจมา
เอา เอา
เอาอะไรส่งหัวใจมา
ก็เนี่ยมีแฟนอยู่แล้วแหม มีแฟนอยู่แล้วแหม
อีแต๋ว อีตอแหล
ส่งหัวใจมาทั้งเพลงอันนี้ก็ไม่เอานะ
อุ้ย
เออเอาวิ
เฮ้ย
วิ
แกน่ารักเธอจากเกวันมีคนเป็น
เนี่ย
君の虜になってしまえば。
ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่จีบก็ได้เอาเอาจะส่งหัวใจมาอีกนะเราน่ะ
เอา เอาส่งให้ไม่ได้หรอ นี่แน่
นี่แน่ <laughs> ท้อเลย
จะนอนตอนไหน
อ๋อเอาไอ้นี่ก็ที่เราคุยกันไว้ไงนอนพร้อมกันไง
โอเคปะไปนอน
ไป เอาอย่าเพิ่งไป
<laughs>
<coughs> ฮัลโหลฮัลโหลมิว
ฮัลโหลเออ
อ๋อที่ร้องเพลงเมื่อกี้นี่จีบจริงๆนะเนี่ย
ว่าไงนะ
เอาร้องเมื่อกี้นี่ร้องร้องจีบจริงๆนะไม่มีแบบเสียใจให้หน่อยหรอสักนิดนึง
เสียใจเหรอ
เอาเอาเศษใจนะไม่เอาไม่เอาเศษอย่างอื่นไม่เอาเศษแก้ว
อ๋อ อืม
บงลาง
เข้าหัวนี่ไม่เอานะ
เสียใจไม่ให้หรอกให้ไปเต็มใจเลย
อุ้ยอุ้ยเอานี่จีบให้จีบอีกไหม ให้พูดจีบอีกไหมให้พูดอีกไหมให้ให้จีบอีกไหม
ไม่เอาพอแล้ว
เฮ้ยพอแล้วแน่ใจเหรอว่าพอแล้วอ่ะ
พอแล้ว
รอ
ไม่เอาแล้ว
รอ รอ
อ่ะสักนิดก็ได้อ่ะ
อีแต๋ว อีตอแหล
เอา <laughs> โอเค
อ่าอ่า
<coughs> พร้อมยังพร้อมยัง
อืม อืมอืมอ่ะเดี๋ยวตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
โอเค ตั้งใจฟังนะเดี๋ยวเราจะตั้งใจร้อง หลงรักเธอไปแล้วนะฉันไม่ได้เจ้าชู้นะ แอบเห็นเธอนั่งตรงนั้นและคงมีสักวันที่ฉันได้รักเธอไปแล้วนะฉันไม่ได้เจ้าชู้ นะ แอบเห็นเธอนั่งตรงนั้นและคงมีสักวันที่ฉันได้รัก เธอ
<laughs> ตัวบิดแล้วเนี่ย
อะไรนะ
<laughs> เขินตัวบิดแล้วเนี่ย
อุ๊ยเขินตัวบิดเลยเหรอเขินไปเปล่า
อืม
ยังไม่รู้
เอ
อยากเห็นจังว่าเขินตัวบิดเป็นยังไงอยากเห็นน่ะ ให้ไปหาได้ไหม
มาเลย
ห้องไม่ได้ล็อก
ที่อยู่ที่บ้านตอนเนี้ย
<laughs> โอเคหมิวเราไม่กวนแล้วนะโอเคไหม
โอเค
โอเคบ๊ายบายครับไปเรียนเหรอไปเรียนต่อไหมเรียนไหนเออวันเสาร์เนาะไม่เรียนใช่ไหมวันเสาร์
ใช่
อ๋อว่างๆมาเรียนที่บ้านเราได้นะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไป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 
<laughs> โอเคบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่
โอเค บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
แอะ
<laughs> จบแล้วโอ้โหย ท้อเลยว่ะ เออเอาวิ
เฮ้ย
วิ
แค่น่ารักเธอจากกวาลมีคนเป็น
เนี่ย
君の虜になってしまえ。